เพราะผมมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
มันถอยไม่ได้แล้วครับต้องอดทนครับ มันจะไม่เห็นอะไรครับ ต้องเลี้ยงไปสักพักหนึ่งถึงจะเห็นครับ
แล้วพอหลังจากเรียนจบแล้ว ตั้งเคยไปทำงานประจำหรือทำงานที่ไหนไหมครับ
เคยไปช่วยแม่ขายของอยู่ที่บ้านครับ แต่ก็ ไม่ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าไม่ชอบครับ
ไม่ ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ปีที่ผ่านมารายได้ อยู่ที่300,000 บาทครับ
รายได้หลักๆแล้วมันมาจากส่วนไหนบ้างครับกับการเลี้ยงแกะ100 กว่าตัวนะครับ
มาจาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับการทำคลิปสัมภาษณ์ฟาร์มต่างๆนะครับคลิปนี้ก็กลับมาแล้วให้หายคิดถึงกัน ครับ สำหรับ ใครที่มีงานประจำอยู่นะครับแล้วก็ มีความเหนื่อยล้าความเบื่อหน่ายกับงานประจำ อาชีพเลี้ยงแกะทุกวันนี้ผมยังมองว่า ยังตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ที่มันจะสอดคล้องกับรายจ่ายที่เราต้องจ่ายสำหรับคลิปนี้ก็เป็น เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่รู้ว่าตัวเองรักสัตว์แล้วก็ไปเรียนเกี่ยวกับ การผลิตสัตว์ก็คือสัตวศาสตร์หลังจากเรียนจบ ไม่เคยทำงานประจำเพราะว่ารู้ตัวเองดี เลย เริ่มต้น ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ และมาสุดท้ายจะมาจบที่การเลี้ยงแกะแต่ ก่อนหน้านั้น ชีวิตมันไม่ได้ราบเรียบเสมอไป รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันในคลิปครับ
ผมทารินฟาร์มนะครับ
ครับที่ตั้งฟาร์มอยู่ที่ไหนครับ
ที่ตั้งฟาร์มอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอหนองยาไซครับ
ตั้งเรียนจบอะไรมานะครับ
จบปวส.สัตวศาสตร์ครับ การผลิตสัตว์ครับ
อ๋อเป็นโดยตรงกับการเลี้ยงสัตว์เลยเนาะ
โดยตรงเลยครับ
ครับผม ปัจจุบันที่ฟาร์มนะครับมีแกะอยู่กี่ตัวครับเป็นสายพันธุ์อะไรบ้าง
มีแกะอยู่100 ตัวครับ ประมาณครับ
ประมาณ
เป็นลูกผสมดอปเปอร์ซันต้าครับ
ครับ
ใช้พ่อมีนมาเตอร์คุมฝูงครับ
พ่อ Beefmaster ครับ Beefmaster นี่ก็จะ ไม่ค่อยเห็นมากในบ้านเราเนาะ ครับ อันนี้ได้เราได้มาจากไหนครับ Beefmaster เนี่ย
ได้มาจาก คนเมืองกาญครับ เขาเลิกเลี้ยง เขาขายต่อมาครับ
ครับ ใช้พ่อ Beefmaster คุ้มฝูง
ใช่ครับ
แล้วก็มีแกะลูกผสมที่เป็นซานต้าดอปเปอร์
ใช่ครับ
ครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าก่อนที่จะมาเลี้ยงแกะที่เราเห็นในอยู่ปัจจุบันนี้ ตั้งเลี้ยงอะไรมาบ้างครับ
เคยเลี้ยงแพะนมมาครับแล้วก็เลี้ยงแพะบอเลือดร้อย
แพะนมที่เคยเลี้ยงมานี่เป็นยังไงบ้างครับ เราเจอปัญหาอะไรบ้าง
เจอปัญหาช่วงโควิดครับ นมส่งไม่ได้ครับบริษัทปิด
อืม
เราก็เลยต้องหยุดการเลี้ยงแพะนมครับ
ครับ ตอนนั้นเลี้ยงกี่ตัวครับ
เลี้ยงอยู่100แม่ครับ
100แม่ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
ลงทุน ลงทุนไป30แม่แม่ละ8,000ครับ
อืม
8,000แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆออกลูกแล้วก็เอาลูกรีดนมครับ
ครับ เอาลูกรีดนม
เอาพวกลูกๆรีดนมครับรุ่นลูก
ครับ ช่วงนั้นรายได้ถือว่าตอบโจทย์เราไหมครับตอนที่เลี้ยงอยู่
ถือว่าตอบโจทย์ครับเพราะว่าได้ส่งนม ทุกอาทิตย์ครับพี่
อืม เรามีรายได้เข้าอย่างต่อเนื่องเนาะ
ครับได้ทุกอาทิตย์
ครับ แล้วทำไมถึงเราถึงหยุดไปครับ
เพราะว่าเป็นช่วงโควิดครับ โรงงานมีปัญหาก็เลยต้องชะงักนมครับ นมก็เลยขาด
เราก็เลย
ช่วงไปก็เลย
ต้อง ขายยกไปเลย
ใช่ก็เลยต้องขายยกครับ
ครับ
เพราะว่านมส่งไม่ได้
นมส่งไม่ได้เราก็ขายแบบขาดทุนไปเลย
ครับ ก็เลยขายแล้วก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งคือ ซื้อพ่อบอเลือดร้อยมาทับครับ
ครับ
แล้วก็เอาลูกมาเลี้ยงเป็นลูกผสม
ยังขายไม่หมดแล้วเก็บไว้ชุดหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้พ่อบอร้อยเข้ามาทับ
พ่อบอร้อยเอาเข้ามาทับ
ครับ
ลูกผสมสาแนนครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนั้น
แล้วก็ออกมาเป็นลูกผสม พอจับตัวผู้ก็ขายยากครับเพราะว่า มันหัวขาวเขาไม่ตอบโจทย์
อืม
กับการเอาไปขุนครับ
ครับ
เขาติเรื่อง หัวไม่แดงครับ
หัวไม่แดง
ครับ
แล้วน้ำหนักมันได้ไหมครับ
น้ำหนักก็ได้ครับพอเอามาทับแพบอครับ
อืม
แต่มันก็ติหลายติครับ
หลายติ
ครับ
แล้วทำไงต่อครับคนนี้
ทำไงก็ต้องขายแพะลูกผสมซาแนนออกครับ
ครับ
แล้วก็ลองเอาไปซื้อแพะลูกผสมบอมาแทน
ลูกผสมบอ
ครับ แล้วพอหลังจากนั้นก็ มาเจอช่วงที่ฝนตกครับเป็นพยาธิท้องเสีย
ครับ
ก็เลย ต้องตัดใจขายครับเพราะว่า มันตายเยอะ
อืม แล้วก็มีการเลี้ยงบอร้อยด้วย
แล้วก็ลองไปซื้อบอเลือดร้อยมาเลี้ยงครับ
ครับ
ก็ พอได้ลูกปุ๊บ มันเกิดปัญหาว่าแพะถูกครับ
ครับ
ก็เลย ตัดใจขายครับ
อ๋อตอนที่ซื้อเนี่ยคือซื้อในช่วงที่แพะราคาแบบราคาแพง
แพงครับแล้วก็กำลังจะลงแต่ผมซื้อแพะสาวมาเลี้ยง
ตัวหนึ่งก็ ครับ อืม
ซื้อแบบ3 เดือนมาเลี้ยงครับพี่
ครับ
มันก็เลยต้องใช้เวลา กว่าจะทับกว่าจะมีลูก
อืม
ครับ พอ พอหนูมีพอช่วงมีลูก ก็เลย
ราคา
ราคาลงเลยครับ
ราคาลงมาแล้ว
ครับ
ครับโหกว่าจะมาเป็นฟาร์มแกะทุกวันนี้ก็
ครับต้องผ่านอะไรมา
ผ่านอะไรมาเยอะเนาะ
ครับผม
เรียกว่าผ่านประสบการณ์การเจ็บมาเยอะ
ครับ
ครับ แล้วพอหลังจากเรียนจบแล้ว ตั้งเคยไปทำงานประจำหรือทำงานที่ไหนไหมครับ
เคยไปช่วย แม่ขายของอยู่ที่บ้านครับ
อืม
แต่ก็ ไม่ไม่ตอบโจทย์ครับเพราะว่าไม่ชอบครับ
ไม่ ไม่ชอบ ก็เลยมาทำฟาร์มเลย
ใช่ครับ
เรารู้ได้ไงว่าเราแบบชอบเลี้ยงสัตว์
เพราะว่า ผมชอบอยู่กับสัตว์ครับ
อืม
เวลาเหนื่อยๆก็มาดูสัตว์แล้วมันหายเหนื่อยครับ
ครับ
ครับผม
ชอบเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ไปเรียนต่อ
ทางด้านสัตว์ครับ
สัตวศาสตร์ ที่มันตรงสายเลย
ครับผม
พ่อก็ไม่ได้ห้ามอะไร
พ่อไม่ได้ห้ามครับพ่อส่งเสริมครับ
พ่อส่งเสริมด้วย ครับอ๋อก็เป็นการที่ว่า เรารู้แต่เด็กว่าเราชอบสัตว์
ใช่ครับ
แล้วก็ลองผิดลองถูกมา
ครับผม
หลายสัตว์เหมือนกันกว่าจะมาถึงแกะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ รายได้เราเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ที่ผ่านมา
รายได้ตอนนี้คือขายแกะ ยานมครับ
ครับ
เป็นตัวผู้เอาไปทำพ่อพันธุ์
อืม
ครับผม
ครับ ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ปีที่ผ่านมารายได้อยู่ที่300,000 บาทครับ
ครับ300,000เนาะ
ครับผม
ก็ถือว่า พอ ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของเราเนาะ
ครับผม
ครับ รายได้หลักๆแล้วมันมาจากส่วนไหนบ้างครับกับการเลี้ยงแกะ100กว่าตัวเนะครับ
มาจาก การขาย แกะเอาไปทำพ่อพันธุ์ครับ แล้วก็
อืม
ขายลูกขุนครับ
ขายลูกขุน
ครับ
ก็คือขายตัวผู้
ใช่ครับ
ก็จะมีตัวผู้ก็จะมีส่วนในที่เป็นขายไปเป็นแบบเป็นเกรดพ่อพันธุ์
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็ไอ้ตัวไหนที่
ตัวไหนที่ไม่สวยไม่ตรงตามพันธุ์ก็เลย
ไม่สวย
ไปเป็นชั่งกิโลครับ
ชั่งกิโล ชั่งกิโลล่าสุดราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา120 บาทครับ
น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ
ไม่ถึง20ครับ
ไม่ถึง20อืม ครับถ้าราคาถ้าน้ำหนักมากกว่านั้นล่ะครับ
มากกว่านั้นก็110 บาทครับ
อ๋อ ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ2-3 พัน
ใช่ครับ
ครับ แล้วอย่างเป็นตัวผู้ที่ว่าเกรดพ่อพันธุ์เราขายเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นตัวละ6,000ครับ3 เดือน
3 เดือน
ครับ
ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เขามาจากไหนครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาจากเพจ
ครับ
ครับผม
มาจากเพจเนาะ
ใช่ครับ
ครับ คราวนี้ผมถามหน่อยว่า จากที่เราเรียนจบมาแล้วก็มาเลี้ยงสัตว์เลยมันก็จะมีช่วงจังหวะที่ว่าเลี้ยงแพะนมแพะบอ
ใช่ครับ
รายได้ไม่ค่อยดี
รายได้ไม่ค่อยดี
เมื่อเทียบกับเพื่อนที่รุ่นเดียวกันแล้วเพื่อนเราไปทำงานประจำรายได้ค่อนข้างแน่นอน
ใช่ครับ
มีความรู้สึกว่าเราอยากกลับไปทำงานประจำไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
เพราะผมมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
มันถอยไม่ได้แล้วครับ
คือเหนื่อยก็สู้ไป
ใช่ครับ
แล้วทำไมตั้งถึงเลือกเป็นพันธุ์มีดมาสเตอร์เข้ามาเป็นพ่อคุ้มฝูงครับ พ่ออะไรเอ่ย
เพราะแต่ก่อนผมเลี้ยงดอปเปอร์
ครับ
ดอปเปอร์ เลี้ยงซันต้า
ครับ
แต่พอมาเจอมีด มันตัวใหญ่กว่าครับ
อืม
แล้วว่ามันให้น้ำหนักเยอะกว่า
ครับ ในอายุเท่ากัน
ครับ
ในอาหารที่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม ครับแต่ว่าในบ้านเราก็จะมีค่อนข้างน้อยเนาะ
ใช่ครับ
ที่เป็นพันธุ์แท้
ใช่ครับ
ครับ การจัดการตั้งแต่เช้าถึงเย็นในฟาร์มนี้เราจัดการยังไงบ้างครับ
เช้าก็กวาดคอกครับ
ครับ
แล้ว กวาดคอกแล้วก็โรยอาหาร
ครับ
แล้วก็เช็คน้ำเช็คฟางครับ
อืม
แค่นี้เลยครับ
แค่นี้เลย
พักเช้า
ภาคเช้า เสร็จแล้วเราก็
เสร็จแล้ว
พักผ่อนของเรา
พักผ่อนนะครับ
ครับ ปัญหาที่เจอล่าสุดตั้งแต่เริ่มเลี้ยงแกะล่าสุดนะครับ เจออะไรบ้างครับ
โรคพยาธิครับ
โรคพยาธิ
ครับ ตอนซื้อมาต้องถ่ายพยาธิให้เรียบร้อยครับ
อืม
ทำโปรแกรมให้ครบ
โปรแกรมพยาธิใช่ไหมครับ
ครับผม
ทำยังไงบ้างครับโปรแกรมพยาธิที่เราทำอยู่
คือเดือนแรกก็คือกรอกฉีดครับ
ครับ
กรอกฉีดแล้วก็ กรอกฉีดทุก3 เดือนครับพี่ พอทุก6 เดือนก็คือพยาธิเม็ดเลือดครับ
อืม
พยาธิเม็ดเลือดทำปีละ2 ครั้งครับ
ครับ ทำเปีย2 ครั้งเป็นช่วงไหนครับ
ช่วงคือ
ช่วงฤดูไหน
ผม พฤษภานะครับ แล้วก็ธันวา
พฤษภา ธันวา
ครับ
ช่วงก่อนฝน
แต่พยาธิแบบว่าพยาธิกอกครับไวโอเมกเอฟฉีดก็คือทำทุก3 เดือนครับ
ครับ ก็จะปัญหาต่างๆก็จะน้อยลง
ใช่ครับ
เจ็บป่วยมีไหมครับ
เจ็บป่วยมีบ้างครับ
เป็นโรคอะไรครับ
เป็นไม่สบายปอดบวมอย่างเงี้ยครับ
ปอดบวม
คือมันลมโกกครับพี่
ครับ
ถ้าช่วงปลายฝนต้นหนาวมันคอยจะมีครับ
เท่าที่ฟังมา กับ เด็กที่จบสัตวศาสตร์มาแล้วก็เริ่มเลี้ยง แพะเลี้ยงแกะมาจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณสัก5 ปีเนาะ
ครับพี่
ครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับมีความสุขมากครับพี่ครับมีความสุขมากครับ
อนาคตต่อไป ตั้งจะพัฒนาฟาร์มไปในทิศทางใดบ้างครับ
ก็ขยายแม่พันธุ์ให้เยอะขึ้นครับ แล้วก็จัดฟาร์มให้เป็นระเบียบ เป็นโซนมากขึ้นครับพี่
ครับ ที่เยอะขึ้นนี่เราอยากเยอะสักเท่าไหร่ครับ
สัก300แม่ครับ
300แม่เนาะ
ครับคอกละ100แม่ครับ
ครับ ก็จะมีการขยายคอกไปอีกสัก300แม่
ใช่ครับ
ก็น่าจะไม่นาน
ไม่น่านานครับ
เพราะว่าแกะช่วงนี้ก็ราคาแม่พันธุ์ก็จะ ไม่แพงมาก
ใช่ครับ
ครับผม อยากให้ฝากถึง เพื่อนๆเราที่ เรียนจบ เพิ่งจบหรือว่าเพื่อนๆที่เรา รู้ว่าตัวเองรักสัตว์แล้วก็เพื่อนๆเราที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็มีใจรักสัตว์หน่อยครับว่าถ้าเราอยากจะมาทำฟาร์มแบบตั้งเนี่ย เราต้องเริ่มยังไงแล้วก็ควร เตรียมตัวยังไงครับ
ตอนแรกก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนครับ ว่าชอบแบบไหน แล้วก็ ต้องใจรักครับ ครับ
ต้องใจรัก
ครับต้องใจรักอย่างเดียวเลยครับ
แล้วก็มี ทุนอยู่ประมาณหนึ่ง
ใช่ครับมีทุนสำรองอยู่ประมาณหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็ต้องอดทนครับ
สำคัญนะครับอดทนนะ
ครับอดทนครับช่วงแรกๆเพราะมันจะไม่เห็นอะไรครับ ต้องเลี้ยงไปสักพักหนึ่งถึงจะเห็นครับ
ครับ
ครับผม
ได้ครับสำหรับคนที่อยากจะโทรมาปรึกษา
ได้ครับ
ได้เลยนะครับ เดี๋ยว ช่องทางการติดต่อเดี๋ยว ขึ้นไว้ให้ในคลิป
ได้ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณตั้งมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายท่านที่มีความรู้ในการเลี้ยงแกะมากกว่าผมแน่นอน อย่าลืมคอมเมนต์เพิ่มเติมในเนื้อหาที่ยังไม่สมบูรณ์ เพื่อจะเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะครับ